มาตรา 88 เมื่อคู่ความฝ่ายใดมีความจำนงที่จะอ้างอิงเอกสารฉบับใดหรือคำเบิกความของพยานบุคคล หรือมีความจำนงที่จะขอให้ศาลตรวจบุคคล วัตถุ สถานที่ หรือความเห็นของผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญที่ศาลตั้ง หรือความเห็นของผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ เพื่อเป็นพยานหลักฐานประกอบข้ออ้างหรือข้อเถียงของคู่ความฝ่ายนั้น ให้คู่ความฝ่ายนั้นยื่นบัญชีระบุพยานต่อศาลก่อนวันสืบพยานอย่างน้อย 7 วัน โดยแสดงเอกสารหรือสภาพเอกสาร ที่อยู่ รายชื่อของบุคคล ของผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็วัตถุ